เปิดห้องนอนน้องเอลิเซียลูกสาวแพทริเซียโนตทายาทคนที่ 11 ของตระกูลดัง ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีแพทริเซียกู๊ดคลอดทายาทคนแรกโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ หน้าตาน่ารักจ้ำม่ำผิวขาวอมชมพู โดยทางด้านคุณพ่อเป็นคนตั้งชื่อลูกสาวว่าน้องเอลิเซีย คล้องจองกับคุณแม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านนกนภาวิไลพี่สาวคนโตของตระกูลรังสีสิงห์พิพัฒน์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพ คุณย่าอุไรวรรณน็อตวิสรุตไปเยี่ยมหลานสาวคนที่ 11 ของตระกูล โดยต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากๆ ล่าสุดทางด้านแพทริเซียโน้ตวิเศษพาลูกสาวน้องเอลิเซียกลับบ้านและต้องบอกเลยว่าทางด้าน คุณแม่แพทริเซียและคุณพ่อโน้ตได้เตรียมห้องไว้ให้ลูกสาวแล้วเรียบร้อย โดยภายในห้องได้มีเตียงนอนของสาวน้อย และมีการติดวอลเปเปอร์สีสันสดใส ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นห้องที่ดูละมุนสบายตามากๆ วันนี้เราจะพาเปิดห้องนอนน้องเอลิเซียทายาทคนแรก แพทริเซียโน้ตวิเศษจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย